สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตพลังงานเนื้อคู่ Twin Flames กันนะคะ มาเริ่มดูพลังงานความรักของคุณในช่วงสัปดาห์นี้กันก่อนเนาะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ ขอดูดวงความรักของคุณ ทางฝั่ง Feminine ในช่วงสัปดาห์นี้หน่อย The Star ไพ่ของชาวราศีกุมนะคะ มีพลังงานของความหวัง หรือความรู้สึกดีๆ หรือเป็นพลังงานที่คุณ มีกำลังใจหรือมีความสุขที่จะ ดูแลตัวเองนะคะ Judgment มีพลังงานบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนรู้สึกสดชื่น กับพลังงานของตัวเอง อยากดูแลตัวเองแต่งหล่อเติมสวย ไพ่ What to expect สามเหรียญบางคนมีการวางแผน ที่จะทำ บางสิ่งบางอย่างเพื่อตัวเองเพื่อความสุขของตัวเอง วางแผนจะซื้อนู่นซื้อนี่ทำนู่นทำนี่ เพื่อความสุขของตัวเองพื้นฐานดวง The Chariot ไพ่ของชาวราศีกรกฎบางคนวางแผนที่จะไปเที่ยว บางคนมีดวงที่กำลังจะได้เดินทางนะคะไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนไปต่างจังหวัด ไพ่ในอดีต8เหรียญบางคนช่วงก่อนหน้านี้ มีพลังงานที่โฟกัสกับการทำงานนะคะ ตั้งใจทำงานตั้งหน้าเก็บเงิน ในอนาคตอันใกล้ สี่ไม้ไพ่ของความมั่นคงนะคะ ไพ่ของการเฉลิมฉลองความสุขดูไพ่ เป็นไพ่ดีๆมากๆเลยอะ ดูเป็นพลังงานของความสุขนะคะ พลังงานไพ่ของคุณอุปสรรคปัญหา ราชาถือถ้วยราชาถือถ้วยคนนี้คือใคร ไพ่คำแนะนำ ไพ่หกไม้นะคะบางคนมีพลังงานของใครบางคนที่ รู้สึกเหมือนเขาพยายามที่จะ manifest พลังงานของคุณนะคะดึงดูดพลังงานของคุณพลังงานความสุขของคุณ บางคนสอดส่องมองดูชีวิตคุณแล้วอยากเป็นให้ได้เหมือนคุณ ราชาถือถ้วยคนนี้ อยากมีความสุขให้ได้เหมือนคุณ ให้คำแนะนำบอกให้คุณก้าวต่อไปข้างหน้านะคะก้าวไปสู่ความสำเร็จ มีความสุขในแบบที่คุณเป็น สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนอยู่ 8ถ้วย ทีนี้แหละ ใครบางคนที่เคยเดินหันหลังจากไป ดูเหมือนจะมีพลังงานที่ กำลังจะเดินทางซมซานกลับมา <laughs> ไพ่สรุปเป็นไพ่ The Devil นะคะ ไพ่ของชาวราศีมังกร เนี่ยมีพลังงานของใครบางคนที่เขาดู obsessed กับพลังงานของคุณนะคะ ไพ่ The Devil เขาพยายามดึงดูดพลังงานของคุณ ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้คุณมีความสุขนะคะ แต่เหมือนเป็นพลังงานของคนที่ อยากให้คุณมีความสุขกับเขาอะค่ะ <laughs> อยากให้คุณมีความสุขโดยที่ยังมีเขาอยู่ในชีวิต มาดูพลังงานทางฝั่งเขากัน ฝั่งที่เงียบหายไป ฝั่ง masculine นะคะ The Runner ไพ่ตัวตนของเขา ความรู้สึกนึกคิดของเขา ที่มีต่อคุณ ที่มีต่อความรักความสัมพันธ์ในชีวิตของเขา 10 เหรียญ มีพลังงานของคนที่ตอนนี้เขารู้สึกว่าตัวเองมีความพร้อมบางอย่างในชีวิต ความพร้อมที่จะทำสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นได้ มีหน้าที่การงานที่มั่นคง บางคนมีเงินเก็บ มากพอที่จะวางแผน ทำสิ่งต่างๆอย่างที่ใจต้องการได้ อย่างบางคน มีพลังงานที่ อย่างที่แม่บอกตะกี้ดูเหมือนสอดส่อง โลกโซเชียลมีเดียของคุณ ให้ความคาดหวังของเขา เนี่ย เป็นพลังงานที่ หวงแหน อยากให้คุณเป็นของเขาคนเดียว ถ้าคุณมีความสุขก็อยากให้มีความสุขร่วมกันกับเขาอะไรแบบเนี้ย อยากให้คุณมีความสุขโดยที่มีเขาอยู่ด้วย พื้นฐานดวง แต่ว่าตัวเองน่ะมาช้า <laughs> เดินช้า เดินช้าๆอยู่ได้ อัศวินถือเหรียญ ให้ในอดีต ราชินีถือเหรียญ มีพลังงานที่เขามองว่า ตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะ เขามองว่าคุณเป็นพลังงานของคนที่ independence คุณมีความ independence ในตัวสูงมาก คุณอยากทำอะไรคุณก็ทำ คุณมีความสุขกับสิ่งไหน คุณจะทำสิ่งนั้น คุณมีเป้าหมายอะไร คุณจะพุ่งเข้าไปหาสิ่งนั้น จุดหนึ่งพลังงานของคุณอาจจะเขวไปนิดนึงกับช่วงหนึ่งกับพลังงานบางอย่างช่วงที่อยู่ในความสัมพันธ์ร่วมกันกับเขา แต่ว่าณวันนี้ดูเป็นพลังงานที่ไม่รู้สึกว่าเขาเห็นว่าคุณกลับมาเป็นคนคนนี้อีกแล้ว คนที่มีพลังงานที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งเขา ไม่ว่าทางด้านไหนก็ตาม ไม่จำเป็นต้องมีเขา เขากลัวที่จะสูญเสียคุณไปอะค่ะไพ่ในอนาคตอันใกล้ หนึ่งดาบ เดี๋ยวจะมาปรากฏตัวเนี่ย เดี๋ยวจะส่งข้อความมาทำอะไรบางอย่าง อยากมีตัวตนนะคะ ในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง ไพ่อุปสรรคปัญหา เจ็ดไม้ ดูเขาทนไม่ได้อะ เขารับไม่ได้ ถ้าเกิดว่าคุณจะตัดเขาออกจากชีวิตจริงๆ คุณจะเดินหน้าต่อโดยที่ไม่มีเขาแล้วจริงๆ สิ่งที่เขาจะทำคือเขาจะใส่ความพยายามนะคะ เพื่อทำ เหมือนจะพยายามทำบางสิ่งบางอย่างอย่างเต็มที่อะค่ะ เพื่อไม่ให้คุณหลุดมือไป สิ่งที่อยู่ในใจลึกๆ ราชาถือเหรียญ ตอนนี้ดูเป็นพลังงานที่เขามองว่าคุณกับเขามีความพร้อมในระดับที่เหมือนกันแล้วนะคะ แต่ปัญหาคือยังไม่หันหน้าเข้าหากันเนี่ย คุณหันหลังให้กับเขามีความพร้อมที่จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆร่วมกัน เดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์นี้อย่างมั่นคงได้แล้ว ไพ่สรุป The World อยากกลับมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับคุณเนี่ย มาดูไพ่ขยายความกันนะคะไพ่8เหรียญของคุณ ไพ่ในอดีต มีพลังงานที่หันกลับมาโฟกัสกับอนาคตของตัวเอง หลังจากที่อาจจะช่วงหนึ่งปล่อยเวลาให้เลยผ่านไป อาจจะหลุดอาจจะลงทาง ไขว้เขว แต่ดึงตัวเองกลับมาได้นะคะ ประคองตัวเองกลับมาได้ บางคนกลับมาได้อย่างรวดเร็ว อัศวินถือไม้ ไพ่ The Star ตอนนี้บางคนอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ เป็นที่จับตามองของใครหลายๆคน มีใครให้ความสนใจอะค่ะ มีคนให้ความสนใจ Temperance ไพ่ของชาวราศีธนูในขณะที่คุณกำลังสนใจเรื่องราวของตัวเองอยู่ โฟกัสกับความมั่นคงในชีวิตหน้าที่การงานหรือการเงิน ความสำเร็จของตัวเองอยู่ ไพ่ Judgment เหมือนดวงเปลี่ยน ดวงกำลังเปลี่ยน พอพลังงานของคุณนิ่ง นิ่งแล้วอะค่ะ ดูเหมือนโชคชะตาตัดสิน <laughs> ให้ส่งที่จะส่งเรื่องราวบางอย่างเข้ามาในชีวิตคุณให้คุณได้ตัดสินใจอีกแล้วนะคะ มีเรื่องราวที่ถูกส่งเข้ามาให้คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจว่าจะเดินหน้าต่ออย่างไร ส่งใครบางคนเข้ามาส่งความรักความสัมพันธ์เข้ามานะคะ หยิบยื่นเข้ามา คุณจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจอะค่ะว่าจะเอายังไงต่อดี ยังไงดี รับถ้วยนี้ไว้ดีไหมไพ่ what to expect แต่คุณจะไม่หลุดอีกแล้วนะคะ ไม่หลงทางไม่ไขว้เขวอีกแล้ว คุณจะยังมีสติอยู่กับเป้าหมายตรงหน้าเหมือนที่เขาคนนี้มองคุณ ถ้าคุณมีเป้าหมายอะไร คุณจะเป็นคนที่เดินหน้าพุ่งไปยังเป้าหมายของตัวเองอย่างไม่ลังเลเลย คนคนนี้เขาอยากเป็นคนที่เหมือนอยู่ในแพลนของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะวางแผนอนาคตของตัวเองไว้ว่าอย่างไร เขาอยากมีตัวตนในแผนของคุณ ในแพลนในชีวิตของคุณนะคะ มีใครบางคนพลังงานของคนคนนี้เหมือนไม่ยอมปล่อยคุณไปง่ายๆนะคะ จะไม่ยอมปล่อยคุณไปง่ายๆ พื้นฐานดวงเป็นไพ่ The Chariot ไพ่ของชาวราศีกรกฎ มีพลังงานที่อาจจะได้เดินทางอย่างไม่ทันตั้งตัว หรือว่าใครบางคนเดินทางมาหาคุณโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว ราชาถือไม้ บางคนตัดสินใจข้ามน้ำข้ามทะเลมาเจอคุณ อย่างไม่คาดคิด ไพ่ The World ข้ามโลกมาไพ่อนาคตอันใกล้ เป็นไพ่สี่ไม้นะคะ เป็นไพ่ของการ reconciliation reconcile ของพลังงานเนื้อคู่ Twin Flames เขาจะกลับมาหาคุณด้วยเป็นพลังงานที่ เขารู้ว่าเขาหาพลังงานแบบคุณไม่ได้ง่ายๆอะค่ะ พลังงานที่มีความ nurturing มีความอ่อนโยน มีความรัก ความอบอุ่น ความเข้าใจ ราชินีถือถ้วยกับ The Empress ให้ความรักความอบอุ่น เหมือนเขามองว่าคุณจะต้องเป็นแม่ของลูกเขาอะไรแบบเนี้ย ไพ่อุปสรรคปัญหา เนี่ยเขากำลังพยายาม manifest พลังงานของคุณจริงๆ พยายามที่จะสื่อสารในระดับจิตวิญญาณ หรือพยายามขอพร หรืออะไรแบบนี้ก่อนนอน พยายามสื่อสารถึงคุณ เอ่ยชื่อคุณก่อนนอน ทำให้คุณคิดถึงเขา พยายามที่จะคิดถึงคุณให้มากๆ เพื่อที่จะให้คุณ นึกถึงเขาขึ้นมาอะไรแบบเนี้ย เดินต่อไปข้างหน้านะคะ พลังงานของคุณเนี่ย ถ้าคนนี้เขาจะทำอะไร เดี๋ยวเขาจะทำเอง ให้เป็นหน้าที่ของเขาที่จะให้ figure things out ให้ค้นหาทางออก ว่าจะต้องทำอย่างไร ให้ได้มาสิ่งที่ ให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เขาต้องการนะคะ เพราะตอนนี้ดูเหมือนพลังงานของคุณมีเป้าหมายใหม่ ที่ ดูเป็นเป้าหมายที่ไม่จำเป็นต้องมีเขาก็ได้ในเป้าหมายนั้นในแพลนนั้น ไพ่ Death ไพ่ของชาวราศีพิจิกนะคะ คนคนนี้จะพยายามหาช่องทาง หาหนทาง หาไอเดีย เพื่อที่จะกลับมาเริ่มใหม่กับคุณ เดี๋ยวจะเดินทางกลับมานะคะ มี offer มาให้คุณ มาแสดงให้คุณเห็นว่าเขาใส่ความพยายามมาก มากนะ อะไรแบบเนี้ย กับการที่จะต้องการมีคุณอยู่ในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง เป็นพลังงานที่ดู obsessed being obsessed with you อะค่ะ The Devil ไพ่ของชาวราศีมังกร เนี่ย คิดถึงคุณ โหยหาพลังงานของคุณ กังวลเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณ การกลับมาขอคืนดี จะต้องพูดอย่างไร จะต้องมีของอะไรมาให้ที่จะเหมาะสมคู่ควรแก่การที่คุณจะตอบรับ ให้อภัยแล้วให้คืนดีกับเขาอะไรแบบเนี้ย มาดูพลังงานทางฝั่งเขากันนะคะ มาดูไพ่ในอดีต ของทางฝั่งเขากันนะคะ ราชินีถือเหรียญ เป็นพลังงานที่ไม่รู้สึกว่าแรกเริ่มที่เขาได้ทำความรู้จักกับคุณเลยอะค่ะ เขามองคุณอย่างชื่นชม นะคะ ว่าคุณ เป็นตัวของตัวเอง มีเป้าหมายชีวิตของตัวเองที่ชัดเจนแน่วแน่โฟกัสกับพลังงานของตัวเอง 8เหรียญ 8เหรียญ เขาค่อนข้างที่จะชื่นชมคุณนะคะ และบางคนมีความรู้สึกที่เหมือน อยากเป็นให้ได้เหมือนคุณ หรือว่าอยากมีพลังงานของคุณอยู่ใกล้ๆ แต่ท้ายที่สุดแล้วพอได้ลงเอยกันเนี่ย บางคนกลับกลายเป็นว่าความรู้สึกที่มีต่อคุณนั้น ความรู้สึกที่ว่าคุณเก่ง คุณเก่งจังเลย คุณเก่งมากๆเลยกลายเป็นทำให้เขารู้สึกเหมือน ด้อยค่าตัวเองอะค่ะ จากที่เป็นพลังงานที่ชื่นชมกลับกลายเป็นรู้สึกว่าทำไมตัวเอง ไม่เป็นเหมือนคุณ แล้วกลายเป็น เหมือนมันกลายเป็นพลังงานที่ toxic อะค่ะ โดยที่ ทำให้เขาอาจจะพูดอะไรหรือทำบางสิ่งบางอย่างที่ทิ่มแทงความรู้สึกของคุณ โดยที่เขาไม่รู้ตัวว่านั่นคือสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ เหมือนเขาลืมไปชั่วขณะว่า จุดประสงค์แรกที่เขาต้องการมีคุณอยู่ในชีวิตเนี่ย เพราะว่าเขารักที่จะให้คุณเป็นตัวของตัวเองในลักษณะนั้น แต่จุดหนึ่ง พลังงานฝั่งนี้เป็นฝั่ง masculine อะเนาะ เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอยากเป็นผู้นำให้กับคุณให้กับความสัมพันธ์นี้ แต่กลายเป็นว่าทำไมพลังงานของเขาไม่ถึงคุณสักที เขาอาจจะมีคำพูด ที่ manipulate คุณ ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าจนเนี่ยมันมีพลังงานบางอย่างที่ไม่รู้สึกว่าจุดหนึ่งคุณอาจจะรู้สึก หลงทางกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ อาจจะเป็นเพราะพลังงานของเขาคนนี้อะค่ะ พยายามทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนเขาพยายามแค่พยายามทำให้เขารู้สึกว่า เขาตัวใหญ่กว่าคุณน่ะ เขาอยากเก่ง เขาอยากเป็นผู้นำ เขาอยากดูแล เขาอยากปกป้อง แต่ จุดนั้นคุณอาจจะเก่งกว่าเขามากๆอะค่ะ จนทำให้เขารู้สึกด้อยค่าตัวเอง แล้วมันอาจจะ ส่งต่อออกมาผ่านพฤติกรรม toxic บางอย่างของเขา ทำให้เกิดความร้าวฉาน เกิดความรู้สึกเจ็บปวดขึ้นมา ในความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าจุดนี้เป็นพลังงานที่ พี่เมย์รู้สึกว่าเขามีความพร้อมมากขึ้นในชีวิต 10 เหรียญ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตเขาอะค่ะ ไพ่ The Wheel พอพลังงานของเขาพร้อมเนี่ย มิเม่รู้สึกว่าจิตใจของเขาก็ อ่อนโยนลงแล้วพร้อมที่จะเปิดใจมากขึ้นเหมือนกัน มิเม่รู้สึกว่าเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะ ว่าคุณ หรือว่าพูดไม่ดีใส่คุณ หรือพูดแล้วทำให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเอง แต่มันเป็นเพราะเขารู้สึกแย่กับตัวเองอะค่ะ ทุกคนนึกภาพออกไหมคะ ตอนนี้เป็นพลังงานที่เขารู้สึกว่าเขาพร้อมแล้วที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ ให้เหมือนกับสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้กับเขาอะค่ะ จุดหนึ่งมันเกิดความไม่เท่าเทียมกันกับเรื่องบางเรื่อง ความพร้อม ในด้านอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าในด้าน material แล้วทำให้ เกิดความคิดที่ขัดแย้งกับตัวเอง ความรู้สึกที่ขัดแย้ง ที่ไม่ส่งผลดีต่อความสัมพันธ์นะคะ แต่ตอนนี้ดูเป็นพลังงานของคนที่ดูพร้อมแล้วนะคะ ไพ่สองไม้ ตอนนี้สอดส่องเสาะหาข้อมูลของคุณอยู่เลย ไพ่สภาพแวดล้อม เนี่ย เขาเห็นว่าพลังงานของคุณกลับมาเป็นราชินีถือเหรียญแล้ว เป็นคนเดิมที่เขาเคยเห็นที่เขาเคยรู้จักตั้งแต่เริ่มต้น แล้วตอนนี้เขารู้สึกว่าพลังงานของตัวเองก็ไม่ก้องแก๊งอีกต่อไปแล้ว ไม่ด้อยค่าตัวเองอะค่ะ เป็นพลังงานที่เขารู้สึกว่า เขามีความพร้อมที่เสมอกันกับคุณแล้ว แล้วอยากที่จะเดินเข้ามานะคะ เดินทางเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ให้ได้แก้ตัว ให้ได้แก้ไข ให้ได้เยียวยารักษา ความรู้สึกของคุณที่เคยพังลง ไพ่ ความคาดหวัง The Emperor ไพ่ของชาวราศีเมษนะคะ คนคนนี้อยาก ครอบครองหัวใจคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากเป็นผู้นำในชีวิตคุณบ้างนะคะ อยากให้คุณชื่นชมเขาบ้าง ยังไม่อยากปล่อยคุณไปไหน ยังมองว่าคนคนนั้นที่เหมาะสมและคู่ควรกับเขาก็คือคุณนี่แหละ นะคะ พื้นฐานดวง อัศวินถือเหรียญ เขาไปผ่านกระบวนการ ทางความคิดมานะคะ ราชาถือดาบ ราชินีถือไม้ ในขณะเดียวกันก็ เป็นช่วงเวลาที่ไม่รู้สึกว่าคุณ กลับมา ดูแลรักษาตัวเองอะค่ะ ดูแลความสุข มอบความสุขให้กับตัวเอง แล้วเขาอยากเดินกลับมาในชีวิตคุณ อัศวินถือไม้ เขาเห็นคุณเป็นพลังงานที่ ส่องสว่างอีกครั้งหนึ่ง ในอนาคตอันใกล้ได้ไพ่1ดาบนะคะ คำสารภาพผิด <laughs> เดี๋ยวจะมาแบบหมดเปลือกเลย มาเผยทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่เขาตื่นรู้ สิ่งที่เขาตระหนักรู้ หลังจากเกิดเรื่องราวที่มันพังลงทั้งหมด กลับมาพูดกลับมาอธิบายให้คุณได้รับรู้ ให้คุณได้รับฟังว่านี่คือสิ่งที่เขาไปเรียนรู้มานะคะ ในช่วงเวลาที่เงียบหายกันไป มาดูไพ่อุปสรรคปัญหาทางฝั่งเขากันนะคะ 7ไม้เนาะ ดูเหมือนเขาจะต้องใส่ความพยายามมากขึ้นนะคะ เพราะนี่ไม่ใช่การเข้าหาคุณครั้งแรก มันเป็นเรื่องราวหลังจากที่ มีสถานการณ์บางอย่างเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขามาแล้วเนาะ การที่จะกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งดู เขาจะต้องใส่ความพยายามมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ในการกลับมาง้อคุณ กลับมา ขอให้คุณให้อภัย The Lovers ไพ่ของชาวราศีเมถุน เด็กถือถ้วย ไพ่ของคำขอโทษนะคะ ขอการขอเริ่มต้นความสัมพันธ์ แต่เขาก็จะดูพยายามนะคะ ไพ่เก้าไม้ สิ่งที่เขาจะทำ จนกว่าจะได้เริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ไม่บอกแล้วพลังงานของคนคนนี้ดูเขาไม่ยอมนะคะ ไม่ยอมปล่อยคุณไปง่ายๆ ผ่านเรื่องราวบางอย่างร่วมกันมาแล้ว ผ่านสถานการณ์การตื่นรู้มาแล้วอะค่ะ เขารู้แล้วว่าอะไรที่ สำคัญต่อชีวิตเขา อะไรคือสิ่งที่เขาต้องการ ใครคือคนที่เขาต้องการนะคะ ราชากับราชินีถือเหรียญมีพลังงานของสองฝั่งที่ มีน้ำหนักที่เท่ากันนำพากันและกันไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ กำลังจะถึงช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยว เป็นฤดูกาล การเก็บเกี่ยวผลผลิต <laughs> ที่ สร้างร่วมกันมาทำร่วมกันมานะคะ สิ่งดีๆ ผลบุญ ไพ่ The World นี่พลังงานของการจบลงของ chapter เก่า เพื่อที่จะเริ่มต้น chapter ใหม่นะคะ คนคนนี้จะใส่ความพยายาม ไม่รู้สึกว่าเขาทำบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าวางแผนบางอย่างมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วแหละ ก่อนที่จะมาเปิดเผยตัวตนนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาแสดงตัวให้คุณ เห็น ให้คุณได้รับรู้เรื่องราวของเขาอีกครั้งหนึ่งอะเนาะ ต่อไปมาดูไพ่ ข้อความกันนะคะ ข้อความจากเขาส่งถึงคุณในวันนี้ เขามีอะไรอยากจะฝากมาบอกกับคุณ ข้อความ จากเขาส่งถึงคุณในวันนี้ Regret I wish this never happened. Absence เขาหวังว่า มันไม่เคยเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ เขาทำพลาดไปอะค่ะ เขาไม่ได้ตั้งใจแล้วไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลยจริงๆแล้ว เขาบอกว่าเขาเหมือนสูญเสียตัวตนบางอย่างของตัวเองไปนะคะ เมื่อไม่มีคุณ Indecisive เขารู้นะคะว่าการตัดสินใจของเขา เมื่อครั้งในอดีตเนี่ยมันทำร้ายคุณ เหมือนเขาอยากจะบอกคุณว่า they did not know any better อะค่ะ เหมือนเขาไม่ได้รู้ดีไปกว่านั้นน่ะเนาะ ณ วันนั้นเขาก็รู้แค่นั้น เขาคิดว่าการตัดสินใจทำสิ่งเหล่านั้น ณ วันนั้น คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว คือสิ่งที่ถูก ที่ควรแล้ว ที่ณวันนั้น เขารู้ที่ประสบการณ์วันนั้นที่เขามีอะค่ะ เขารู้นะคะว่าการพูดโกหกของเขาเนี่ยทำให้ ฉีกคุณกับเขาออกจากกัน คุณกับเขาได้รับบาดแผลได้รับความเจ็บปวดพอๆกันเลยนะคะ จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เขาเองก็เจ็บปวดเหมือนกัน เขาไม่อยากจะวิ่งหนีอีกต่อไปแล้วนะคะ การที่ได้อยู่ห่างจากคุณเนี่ยทำให้หลายสิ่งหลายอย่างเขาเหมือนได้เห็นชัดขึ้นนะคะ ได้กระจ่างขึ้น ว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไร สถานการณ์ต่างๆไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาคิดเมื่อในอดีตอะเนาะ จนทำให้เขารู้สึกเหมือน ไม่รู้เลย จุดหนึ่งเขาก็หลงทางเหมือนกันค่ะ จุดที่ พอไม่มีคุณแล้วจริงๆเนี่ยเป็นพลังงานที่เขาหลงทางเหมือนกัน เขาไม่รู้ว่า ตัวเขาจะต้องไปในทิศทางไหนต่อ ความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้ไหม Reunion นะคะ คุณกับเขาจะกลับมาหากันและกันเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงานของเนื้อคู่ Twin Flames ที่ขึ้นมาในวันนี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย